สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ก็จะให้น้องไหนมาแกะกล่องสุ่มที่แม่ทำเองนะคะ แหมพอได้กล่องสุ่มละดีด้าดีใจใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็คือกล่อง Baby ที วี สาม นะคะ วันนี้น้องไนท์ก็จะมารีวิว เปิดกล่องสุ่ม Baby ที วี สาม ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะโชว์กล่องให้ดูนะคะ นี่ข้างกล่องของมันก็จะมีตัวให้เราลุ้นด้วยนะคะ รอบกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเพื่อนๆคนไหนได้ทำตามแล้วบ้างกล่องสุ่ม Baby ที วี สาม ของเรามีคลิปสอนทำกล่องด้วยนะคะ มีทั้งหมดกี่ อี พี คะน้องไนท์
สาม อี พี ค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้น้องไนท์ลุ้นก่อนนะคะ จะให้เลือกสามตัวว่า อยากได้ตัวไหนบ้าง ไหนน้องไนท์ลองเลือกสิคะอยากได้ตัวไหนบ้าง อ่า อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นแกะ
อ่า อยากได้แกะใช่ไหมคะ
แล้วก็อยากไปอยากได้ อยากได้ไดโนเสาร์
อ่าไดโนเสาร์
แล้วก็ตัว secret ก็คือหมี
และก็ตัว secret หมีใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องไนท์จะสุ่มได้ตัวไหน น้องไนท์
เพราะมีการ์ดด้วย
อ่า น้องไนท์ยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าข้างในอ่ะเป็นอะไร เพราะว่าแม่นั้นแอบทำให้กับน้องไนท์เดี๋ยวน้องไนท์ก็จะมาแกะกล่องสุ่มให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าน้องไนท์จะได้ตัวไหนกันแน่ ข้างในนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่ทำเองนะคะ เป็นของ ดี ไอ วาย จากกระดาษนะคะทุกคน ช่วงนี้เด็กๆก็ฮิตทำกล่องสุ่มกันมากเลยค่ะ พวกกล่องสุ่มซองสุ่ม ดี ไอ วาย ใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนน้องไนท์ทำไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำค่ะ
อ่า ที่โรงเรียนของเพื่อนๆน้องๆได้ทำเหมือนกันบ้างหรือเปล่าคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องสุ่ม Baby Three กันเลยดีกว่า
จะเปิดแล้วนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนต้องสุ่มปิดตาด้วย มีการ์ดไหมคะ
มีค่ะ มีการ์ด แต่ว่าน้องไนท์ต้องปิดตาหยิบการ์ดออกมาก่อนนะคะ มันจะมีการ์ดแล้วก็ซองสุ่มค่ะ เออ หยิบออกมาเลย หาการ์ด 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 อุ้ย ว้าว น้องไนท์รู้หรือยังว่าได้อะไร
อุ้ย
โอ้
อุ้ยน่ารักหนูได้ตัวนี้เลย
ได้ เป็น
แกะ
แกะนะทุกคน
น้อย
แกะอันนี้ก็จะเป็นตากิ้งนะคะ เออก็จะมีให้ลุ้นอีกนะคะว่าน้องไนท์จะได้เป็นตากิ้งเหมือนกับการ์ดหรือเปล่า หรือว่าจะได้เป็นตาอะไรในซองสุ่มนี้ อ่าน้องไนท์โชว์ซองสุ่มให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
มันเขียนว่า บี บี ที
ใช่ ซองสุ่มนี้เขียนว่า Baby Three นะคะ
ไอบินไอบินไปที
แล้วก็ยังมีตรงซิป อ่า น้องไนท์ดูให้เพื่อนๆดูซิปหน่อยค่ะ ซิปของซองสุ่มที่จะแกะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่
เพราะหนูอยากแกะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวน้องไนท์ก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่นะทุกคน น้องไนท์ก็จะแกะซองสุ่มแล้วนะคะ อ่า น้องไนท์ลองแกะให้ดูหน่อยค่ะ ว่าจะน่ารักไหม
จะน่ารักไหม เฮ้ย ทำไมตาไม่เหมือนกันเนี่ย
ไหนหนูได้ตาอะไรคะ
ตา
โอ้ แบบนี้เขาเรียกตาโกดใช่ไหม
โกด
ส่วนอันนี้เป็นตากิ้งนะทุกคน น้องไนท์ได้ตาไม่เหมือนกันนะคะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาให้ดูการ์ดแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ยังจะได้ลุ้นในซองอีกว่าเราจะได้ตาแบบไหนไง นี่น้องไนท์ก็จะได้เป็นตัวแกะมานะทุกคน นี่เอาออกมาจากซองนี้เลย ซองใหญ่มาก
ตองจะใส่ได้เหมือนเดิม
ใช่ ซองนี้เราก็ประดิษฐ์แบบว่าแกะออกมาแล้วก็ติดได้เหมือนเดิมเลยนะทุกคน สามารถเอาออกมาเล่นได้หลายรอบเลย
ใช่
เออ เราทำตัวอื่นใส่ไปก็ได้นะ
ใช่
อ่า น้องไนท์ลองบีบตัวตุ๊กตาให้ดูหน่อย
แต่มัน
จะเรียกว่าเป็นตุ๊กตาก็ได้ เพราะว่า เออ ตัวนี้ไม่ค่อยสโลนะคะ ถ้าใครอยากให้สโลก็ติดเทปใสให้แน่นๆเลยนะคะ
ใช่
อย่าให้มันมีรูอากาศออกมา นี่มีหูน่ารักน่ารักด้วย
มันเหมือนหมูเลย
แต่ว่ามันเป็นแกะนะคะตัวนี้ เราก็จะมีคลิปสอนทำตัวสกุชชี่ตัวตุ๊กตาตัวนี้ด้วยนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากเพื่อนๆเข้าไปชมกันได้เลยนะคะ มีทั้งคลิปทำกล่องสุ่ม แล้วก็คลิปทำตัวสกุชชี่ค่ะ เราก็เปิดกล่องสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนเลย ขอกันมาเยอะมากว่าช่วยเปิดกล่องสุ่มหน่อยเมื่อไหร่จะเปิดกันสักทีวันนี้ก็เปิดให้แล้วนะคะ เราได้เป็นตัวน้องแกะนะคะทุกคน
น่ารักจังเลย
อ่า คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย